เอา มาแฝดเร็วมา เอาดูซิใครจะเมาอ้าวอย่าตีน้องหลง ตีน้องทำไมล่ะเดี๋ยวเถอะ อีแรคคูนนี่ เอากระถินไม่สนกับเขาเหรอลูก <laughs> โอ้ตายแล้วยัวเยีย โอ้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 มังคุไอ เจ้าสัว <laughs> เอาไปกินเลยไปหลงไปทำไม แม่นาย กินเลยแม่นายจะได้หายเครียด เครียดตลอดเวเลยนางน่ะ โอ้คุณชายเตี้ยม อย่างฟินโอ้ยดูดิ ฟินมากเลยใช่ไหมลูก โอ้ตายแล้วลูกบ่าวแม่นี่ <laughs> ไอ้ลูกหนอนของแม่นี่ มันเขี้ยวนี่โอ้แฝดก็ฟินด้วย เอาแล้วนั่งอยู่ทำไมล่ะคะแม่นางหลง เชิญค่ะ โอ้โห เป็น โอ้จะเรียกว่าเป็นอะไรเนี่ยเป็นฝูงเลย เอากระถินเขาฟินกับตำแยแมวเธอไปฟินกับตะกร้า เอ๋ไม่ต้องมายุ่งกับของกินแม่ไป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 นู่นไปลูกไป ไปลูกไป อ่ะดูพี่เตี้ยมนู่น เธอ เอาถุงเงินทำไมลูกเอา แปด เอาอย่าตบน้องเลยนุ่มนิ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 ่มห้ามทำน้องนะ มังคุด มาเร็วไหนหมูหวานเอาหมูหวานอยู่นู่น ไหนจันเจ้าอ่ะ เอาน้องมาเร็วลูกมาเร็วมาเร็วมาเร็ว <coughs> ไข่ตุ๋นอยู่ไหน <coughs> โอ้ยจำชื่อไม่หวาดไม่ไหวลูกดกเหลือเกิน ใครงานนี้ใครก็ฟินสู้พี่เตี้ยมไม่ได้แล้วล่ะ โอ้ย มาเร็วลูกมา มะขาม ขามมานี่มาลูกมา มาลูกมา มะขามหมาแม่มาหมาแม่มา เอาอย่าตีกันเองเลย ตีกันเองทำไมล่ะ เอาลูกอ่ะเอาลูกอ่ะ มะขามเอาแล้วฟินกับเขา <laughs> เดินทีจะสะดุดแมว ดูไอ้ลูกนอนนู้นดู ฟินจัด จบความฟินกันแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ